สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวรถ Toyota Hilux Revo เครื่อง สองจุดสี่ ตัว ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดเหลือราคาแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ แม็ก ที อาร์ ดี แท้นะคะ ไมล์แท้ๆแน่นอนค่ะ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นตัว ที อาร์ ดี แท้นะคะ มีราวหลังกระบะให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้นะคะเป็นสีส้มนะคะ สี่ ไม่ใช่สี่ประตูนะคะ ตัวนี้จะเป็น Open Cab นะคะ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะคะ ใครสนใจจะมาดูรถจริงนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่สาขาอนาคานะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังนะคะ อ่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นมีจอนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พร้อมกับโลโก้ ที อาร์ ดี นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะถึงจะเป็นแคปนะคะ แต่สามารถเปิดได้นะคะ สามารถขึ้นลงได้ง่ายเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ ไม่อึดอัดค่ะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ